สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ที่น้ำเชี่ยเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้น้ำเชี่ยนั่ง คัดกรองคักค่ะท่านผู้ชม เอ่อ
คัดกรองตัวเลข
แม่นเพิ่นบอกสูตรมาบัดนี้เพิ่นเลยให้น้ำเชี่ยเอาไปเทียบ ไล่เบิ่งตั้งแต่งวดที่ว่าเพิ่นเข้ามาค่ะ เขามาสี่งวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นเลขบนหมด
ครับ
ค่ะสองตัวบนอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวบน ไปแต่สิบกับหน่วย เบิ่งงวดนี้น้ำเชี่ยเฮ็ดสิเข้าบ่
สิเป็นจังไดเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเข้ามาสี่งวดแล้วนั่งเฮ็ดคักแล้วค่ะท่านผู้ชมหมู่บ้านค่ะจักสิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
ค่ะ คือจังเพิ่นสอนหวยข้ามโขงเนาะเฒ่า
แม่น
น้ำเชี่ยไปลงอ่ากะเข้าห้าศูนย์
แม่น
เลขออกศูนย์ห้านี่คลิปนี้ก็จะมีหวยไทยก็มาเชียเพิ่นยังมีแนวทางของเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเลขสูตรที่แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นสอนไว้ให้ค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เพิ่นสอนสูตรเพิ่นบ่หวงค่ะเอ่อหวยไทยน้ำเชี่ยก็มีคือกัน งวดนี้เป็นงวดแรกเป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยแหน่เด้อค่ะ
ครับ
จักสิเป็นจั่งใดนะคะท่านผู้ชมผิดถูกมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกครับผม
แม่นค่ะ
น้ำเชี่ยปกติจะให้กองมาเชียไปฟังสูตรน้ำเสี้ยนน้ำอาจารย์ครับผม
อืม
งวดนี้น้ำเชี่ยจัดการเองเลย
ค่ะค่ะท่านผู้ชมเอ่อแต่ว่าถ้างวดนี้บ่เข้างวดหน้าก็ตามคือเก่าเด้อค่ะ
แม่น
เพราะว่ามันเดินมาสี่งวดติดแล้วค่ะสี่งวดติดค่ะ
ก็จังใดคือสิมาหลุดเนาะถ้าเดินมาดีแล้ว ครับจังใดก็ขอให้เขาต่อซะเพราะนำเสนอก็ได้
เท่าบางเที่ยเลขเข้ามาสามงวดนี่อาจจะพลาดก็ได้นะสามงวดสี่งวด
อืม ครับ
บาดนี้พลาดอาจจะเริ่มต้นใหม่จั่งซี้ก็ได้ สังเกตเบิ่งเข้าดีอยู่เดะ
แม่น
ค่ะใส่ดูเถามาเบิ่งก็ได้บาดนี้
เอาครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมหกตัวเดียวบนป่านนี้เป็นหยังคือมีเก้าน้ำเชี่ยย่านคือจังพอนครสวรรค์เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม วิ่งเก้าตัวเดียวสามเก้าไหม
ออกมาเป็นหกติ
อืม
กลับหัว
หกกับเก้านี่มันสำคัญที่สุดเลยเนาะเถา
แม่น
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยกับบ่ไปประกบอ่าเก้าดิค่ะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากประกบก็คือได้เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
อันนี้น้ำเชี่ยเว้าถึงเก้าเด้อค่ะถ้าสมมุติว่าเลขออกคือจังน้ำเชี่ยว่าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนี่ถือว่าเลขน้ำเชี่ยเข้าเด้ค่ะ
แม่น
ได้เว้าอยู่ในคลิปอยู่ค่ะแต่เพียงบ่ประกบซื่อๆมันเด่นมันชนกันที่หกค่ะท่านผู้ชมชนกันหรือว่าเด่นตัวไหนมาตัวนั้นงวดนี้อย่าฝ่าเฮ็ดเส้นข่อยเด้อค่ะ
<laughs> ยังว่าก็ยังบอกอยู่ว่าขอให้เข้าอีกครับ
อืม งวดนี้ได้ประกบคู่ออกมาได้หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมกันลางน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้ามักเนาะ
แม่นแต่ว่า
แต่ว่าอยู่บนนี่ล่ะ
อยู่บนตลอดมาน้ำเชี่ยเฮ็ดมา
อยู่บนตลอดดิเถา
ครับ
นี่เถาเห็นบ่
แต่ว่ากลับนำมันบ่
เลขตัวเก่าแม่นอยู่กลับนำ
เด็กตัวเด็กตัวเก่า
อืมเลขตัวเก่าบ่เลขตัวเก่าก็สิเบิ่นบ่ค่ะเพราะว่าเป็นหยังคือว่าเบิ่นงวดว่างหันน้ำเชี่ยก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่ถ้าเบิ่งเลขมันดังมาหลายเนาะเฒ่า
ครับ
น้ำเชี่ยว่าอยู่ในคลิปค่ะจักคลิปใดค่ะท่านผู้ชมเลขมันจะออกพี่น้องออกอีหลีพี่น้อง
แม่น
งวดนี้น้ำเชี่ยว่าเลขดังกะหลายคือเก่าเลขสิออกเบิ่นไหมค่ะท่านผู้ชม
เบิดหกหกนะอยู่นี่
ค่ะ
เอา
เป็นหยังคือว่าออกเบิ่นฝันไหมค่ะฝันว่าไปซื้อถ้วยแก้วสองถ้วยงามงามใสตรงองค์อยู่เป็นถ้วยแก้วบานเมื่อคืนจังไปไปฝันอันเห็นเฮียนฝาแฝดไหมเฒ่า
โอ้เฮียนแฝดอีก
เฮียนแฝดงามงามค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียอยากได้หลายสีก็ถืกใจพร้อมออกโทนฟ้าเขียวเห็นไหมคะเฮียนแฝดฝันเห็นถ้วยก่อนแล้วก็มาถ้วยก็ได้มาเป็นคู่หนึ่งเมื่อคืนนี่จังได้มาฝันเห็นเฮียนแฝด
ว่าไงฝันแต่เป็นครูเนาะ
เออความความหมายอ่ะนะ
ครับเป็นครู
ค่ะ
เลยยันออกเบิ้ลครับ
อันนี้เว้าสู้กันฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเอามาเด้อค่ะมาอุดหนุนบักทั่ว
มา <laughs> พ่อกินอยู่ล่ะ
<laughs> บ่ก็เว้าเล่นนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้บักทั่วเขียวเนาะเฒ่าบักทั่วมัน
ทั่วม่วง
อืม
นี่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 
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูกไว้
ลำน้ำพอง
อืมนี่
นี่อยู่ปลูกหมกทั่วถ้าเป็นดินแหลกสิดีนะครับผมอยู่หันคือกันอยู่สวนใหญ่คือกันถ้าเป็นดินแหลกนี่สิงามนี่เหมือนกับนี่กับดินแหลกคือกัน
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่เพิ่นลงบักบักทั่วก่อนบัดนี้
โอ้ผมเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาบักบักโตนมาลง
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม
อีหยังลำบักโตน
เอา
ฝัก
ฟัก <laughs> โอ้ยสไตล์น้ำเสียเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝักทองบักบวบ
จักหน่อยก็ได้ตำแล้ว
อืมงามเลย
อืม
นั่งเก็บกินอยู่นี่
ซ้ำสิตำเนาะ กำลังออกแม่ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย เฒ่ามันมันก็ มันก็ถอดออกมาอยู่ดีอยู่ตาข่าย
แม่น
ที่แรกเว้ากันกับแม่ใหญ่สิตัดอัน
ทะลุมาอยู่
ให้ทะลุ ท่านได้เป็นหลังคาอยู่ค่ะ สิท่านปีใหม่บ่น้อหลังคานี่
ไปหาดอกไม้งามๆมานั่นนำ
เนาะเอาดอกไม้มา
ใส่ปีใหม่
สันดอกไม้เฮาก็บ่ได้กินอีหยังเด้เฒ่า
บ่เอาเอาแซมแซมไปซื้อ
อืม
แจมแจมไป
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
โอมเสีย
อันนี้แต่ว่ามันเป็นหยังคือใบเหลียงเนาะ เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกจักรอบกันนะเฒ่าอยู่ใน หม่องสวยๆงามๆนี่
นี่ครับ วิ่งบนหกเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
กันก็คือล่องเก่าไว้ หกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด กลับด้วยมักลางกับไส้ลางน้ำ
ค่ะ สูตรน้ำเชียเด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสอนให้เพิ่นว่าเอาไปลง เรื่อยๆเด้อน้ำเชียค่ะ เบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมหวยข้ามโขงน้ำเชียก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี เห็นผลงานแล้ว
แม่น
ค่ะน้ำเชียอยากคำนวณสูตรให้มันแม่นๆค่ะ อยาก แบ่งปันให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้ถูกเนาะ
ครับ
เพิ่นติดตามเฮามาโอ้ค่ะท่านผู้ชมเที่ยสิถูกเที่ยสิได้แต่ละงวด ค่ะ ขนาดบ่เป็นคนมักคำนวณน้ำเชียบาดนี้ แซ่เล่นบ่เฒ่าข่อย
สนใจเลยบ่า
ก็มาเชื่อว่าโอ้ยเจ้าคักเนาะ
นางแซ่ ผมยิกเลย
ค่ะ
เอา แคปหน้าจอไว้ครับ
อยากให้ เอฟ ซี ถือค่ะท่านผู้ชม
อันนี้จังไดนี่ เพิ่นจะออกเพิ่นจะเข้านี่
คำนวณเองค่ะ
โอ้ หมุนไป
สิได้ตัดเนาะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมแนวทางนี่เป็น ตัวเลขที่น้ำเชี่ยคำนวณมาฝาก เอฟ ซี ค่ะอยากให้ เอฟ ซี ถือเขามาสี่งวดแล้วเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะ
ครับ
เอา ก่อนจะ ไปขายครีมกะขอบคุณ แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่น มันมันเกลี่ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี่ยง
นั่น
หลังจากเพิ่นมีฝ้ามันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ กำลังสิออกค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเก่ามาเชียเพิ่นเลยสั่งสบู่ไปใส่ เอฟ ซี เพิ่นจะ สั่ง
คู่นี้เนาะ
คู่นี้ค่ะ
ครับ
เอาถ้าสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียร์ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ
อ่าถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากอ่าเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่า อ่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นกะใส่ค่ะท่านผู้ชมบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะสองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ อะไรแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เท่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เซรั่มทาผิวแต่ว่าส่วนมากนี่
ครับ
เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นบ่เพิ่นบ่แสบซั่นเดะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ส่วนมากจะใช้ได้ดีนะครับผม
ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ